ครับมา เดินเล่นตลาดนะครับ ซื้อของกินแถวห้างพันทิพย์งามวงวานครับบรรยากาศช่วง ตอนค่ำๆในกรุงเทพมหานครครับ ผมยืนอยู่ที่บนสะพานลอย ครับ นี่ครับเดินเข้าไปอันนี้ก็ห้างพันทิพย์งามวงวานแล้ว เออ ตรงสะพานนี้เราเดินลงไปครับตลาดข้างล่างครับ ก็มีร้านขายของเยอะเลย ร้านขายกับข้าว ข้างล่างนี้นะ แต่พาเดินไปดู ห้างพันทิพย์งามวงวาน ข้างล่างครับ ค่ำนี้รถติดเยอะครับ บรรยากาศตลาด ครับของห้างพันทิพย์งามวงวานครับ กรุงเทพนนทบุรี บริเวณห้างพันทิพย์งามวงวาน บรรยากาศช่วงตอนเย็นๆครับ
ของพี่เนื้อหนึ่งร้อยค่ะ จ้า ไว้ก่อนน้อยค่ะ แต่เดียวทุกอย่างเลยนะคะ ปลาสดปลาแดดเดียวแวะก่อนได้ค่ะย่างเลยจ้า ต้มนะคะ
ร้านกะเพรา
สองห่อไข่ด้วย
คนเยอะครับครับ จ่ายซื้อของ อยู่ข้างๆห้างพันทิพย์ฟ้า พันทิพย์งามวงศ์วานนะครับ อ่า <laughs> ครับผม <laughs> มีพิซซ่า
ของคุณป้าครับขาด ยกเว้นแต่เป็น
มันกินได้ตลาดพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานครับ
ผสมบาทไหม เข้าแล้วเข้าแล้วมาแล้ว
รอเขาย่างก่อนผมลองซื้อกินดูไม้ละยี่สิบบาท ตามราคาเลยครับตามราคาติดไว้เลย ยี่สิบสามสิบบาทถึง ไม้ละหนึ่งร้อยบาทจะอยู่ฝั่งด้านโน้น จะเจอคนบ้านกาฬสินธุ์บ้านเดียวกันขายอุดหนุนสักหน่อยนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ใหญ่นะแต่ว่าคนก็มาซื้อของกินดีอ้อมไปทางนั้นก็ขึ้นไปฝั่งนั้นก็ลานจอดรถแล้ว เป็นช่องทางขึ้นไปนั่นนะเป็นลานจอดรถขึ้นไปนั่นนะครับก็ตลาดไม่ใหญ่นะครับตลาดก็เล็กๆ
พันหนึ่งได้แล้วสองไม้นะครับโอเค
ตลาดเลยเราเจอคนติดตามช่องครับ <laughs> พี่เขา <laughs> ขอบคุณนะ อ่า
เหลือร้อยหนึ่งค่ะ ได้ได้
ครับขอบคุณขอบแล้ว
เอาเลยไม่ถูกใจใส่ซิมมึงก่อน
โอ้ขอบคุณอะไรครับขอบคุณครับ
อันนี้ไข่สองเนาะ ไข่สองครับ แยกน้ำจิ้มผสมไหม
ครับผมครับขอบคุณครับพี่ครับ โอ้ ครับเป็นไงครับพี่ พี่ครับ ครับเป็นไง โอเคครับ
ซิมมึงก่อนนะซิมมึงก่อน
ที่เหมือนกันครับว่าสุดยอดครับ นะครับ ปลาหมึกย่าง
แบงค์พันนี่ผมก็ไม่ตู้ตู้นี่แบงค์พัน
สุดยอดมาก
สุดยอด
ได้พี่แบงค์พันหนึ่งผมมีทอนผมมีทอนครับ
อร่อยครับ
รับทอนแบงค์พันให้พี่สาวด้วย ผ่านมาเลย
ใช่ได้พี่ใช่ได้จับอยู่
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
งามครับครับเขาขอรีวิวร้านนั้นไหมมา
ฝากร้านด้วยเด้อฝากร้านด้วย
ได้ครับฝากแล้วครับ คนไหนมาถือขอเบอร์โทร <laughs> พี่เบอร์วะ
ไอ้ทักเข้าไปได้ไอ้เอ่อเอาเอาเบอร์เนาะศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าหกเจ็ดเจ็ดสามศูนย์ครับผม
ครับ ครับผมโอเคครับ
ย่างลุงเดช
ครับฝากร้านเพื่อนนะครับร้านปลาหมึกย่างครับ ปลาหมึกย่างหมึก หมึก
หมูย่างลุงเดช
ลุงหมึกลุงเดชนะครับชื่อร้านนะเออ
เรา
คนกาฬสินธุ์บ้านผมไม่ไหลมา ขายของที่นี่ โอ้โหข้าวขาหมู
แม่จะเอายำหมูไปนั่นด้วยเหรอ พี่เขาอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวกำลังตักให้
ร้านข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ร้านข้าวปุ้น น่าอร่อยมาก
แล้วก็ไม่
น้ำป่า
ป่านะ
ไม่เอาเลือด
ป่าไม่เอาเลือด
พูดน้ำยาไก่ป่ะครับนี่
ครับยาอะไร ใส่ได้ทุกอย่าง
เจ็ดสิบบาทเนาะ
หูหมู ร้านนี้ขายหูหมู อันนี้ของร้านเจดาครับ หัวหมูพะโล้ พวกลิ้นหูหมูครับ
หมูพะโล้เจดาค่ะ
เหลือยายพูดเลยโฆษณารถครับ
ค่ะหัวหมูพะโล้
อยู่แถวไหนยายดูแถวไหน
อยู่ปทุมค่ะน้ำจิ้มน้ำมะนาวนะคะ
แถว แถว
เด็ดค่ะ
ห้างพันทิพย์งามวงวาน
ค่ะ
ครับ
อ๋อใช่
ครับ
ขายอยู่ที่หน้าห้างพันทิพย์งามวงวาน
เออ
หน้าห้างค่ะ
ครับ
สามขีดร้อยขีดละสามห้าร
สชาติเป็นแนวไหนครับยาย
อ่าลองชิมลองชิมว่าอร่อยไหมแซ่บค่ะ
เหรอ
จิ้มไหม
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้เหรอ
จิ้มอ่ะอ่ะแซ่บอ่ะ
เออ <laughs> ของยายอ่ะ เอาได้นะยายรสชาติดีอยู่นะ
จิ้มน้ำมะนาวนะคะ
โอ้โหหมูครับท่านผู้ชม
ขีดละสามห้าสามขีดร้อยเลยค่ะ บวกได้นะจ๊ะ หมูด้านนี้เลยค่ะขีดละสามห้าสามขีดร้อยนะคะ
ขอบคุณมากยาย ขอบคุณมาก ไปร้านนี้ร้านอะไรวะ อันนี้ร้านอะไร
เอาอันนี้ขีดหนึ่งครับ
ร้านนี้เป็นร้านส้มตำนะครับ ร้านนี้ร้านส้มตำไก่ย่าง มีหลายอย่างเลยนะครับทั้งน้ำตกหมูลาบหมู อันนี้ร้านนี้ร้านทอด ทอดเครื่องในไก่ไก่ทอดนะครับ ทอดหมูสามชั้น
พอหนูเอาอันนี้กับอันนี้ค่ะชุดหนึ่ง เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็เป็นห้างพันธุ์ทิพย์งามวงศ์วานนะครับข้างใน อันนี้น่าเป็นชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นล่าง ชั้นสองชั้นสามน่าเป็นขายพวก พระเครื่องเยอะครับ ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่